สวัสดีค่ะ พบกับ Acumatica ห้านาที by Shidea ในคลิปนี้พามารู้จักกับเรื่องค่าตอบแทนการขายหรือ Commission ค่ะ โดยระบบ Acumatica รองรับการบันทึกและคำนวณค่า Commission ให้อัตโนมัติ แก่พนักงานขายเมื่อมีการบันทึก Sales Order ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่หน้าจอของโปรแกรม Acumatica อี อาร์ พี กันแล้วนะคะ ก่อนการใช้งานเรื่องของ Commission จะต้องมีการตั้งค่าที่ Account Receivable Preference ก่อนนะคะ จะอยู่ในส่วนของ Salesperson Commission Setting ค่ะ Salesperson Commission By เป็นวิธีการคำนวณค่า Commission สำหรับพนักงานขาย โดยสามารถมีตัวเลือกด้วยกัน สอง ตัวเลือกนะคะ หนึ่ง Invoice คือใบแจ้งหนี้ที่เกี่ยวข้องกับพนักงานขาย ไม่ว่าจะเป็นใบแจ้งหนี้ที่ได้รับการชำระเงินหรือไม่ก็ตามค่ะ สอง Payment การชำระเงิน ในใบแจ้งหนี้ที่ชำระเงินเต็มจำนวนหรือบางส่วนเท่านั้นค่ะ ถัดมา Commission Period Type จะหมายถึงวิธีการจ่ายค่า Commission โดยสามารถเลือกได้นะคะ จะเป็นรายเดือน รายไตรมาส รายปี หรือตามงวดการเงินค่ะ มาจะเป็นข้อมูลของพนักงานขายนะคะ จะอยู่ที่ Salesperson ค่ะ โดยเราสามารถที่จะสร้างพนักงานขาย โดยกำหนดรหัสนะคะ ชื่อ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของคอมมิชชั่นได้ค่ะ จากนั้นเราสามารถกำหนดรหัสลูกค้ากับพนักงานขายคนนี้ได้เลยนะคะ มาเราจะมากำหนดคอมมิชชั่นที่ Stock Item นะคะ โดยการกำหนดคอมมิชชั่นนะคะ จะอยู่ที่แท็บของ Price Cost จะเป็นเรื่องของการติ๊ก Subject to Commission นะคะ เพื่อบอกว่ารหัสของสินค้านี้สามารถคำนวณค่าคอมมิชชั่นได้ค่ะ เมื่อเปิด Sales Order มาลองทำรายการเปิดใบสั่งขายหรือ Sales Order กันนะคะ กดสร้าง Sales Order ค่ะ เลือกรหัสลูกค้าที่เราเปิดใบขายด้วยนะคะ เลือกรหัสสินค้าที่เราทำการขายค่ะ ตรวจสอบ Quantity และจำนวนเงินนะคะ จากนั้นตรวจสอบในแท็บของ Commission ค่ะ ระบบจะคำนวณค่า Commission ของใบสั่งขายให้กับ Salesperson อยู่ที่ Commission สามเปอร์เซ็นต์ และจำนวนเงิน Commission อยู่ที่ หก บาทนะคะ จากนั้นกด Remove Hold ค่ะ และกด Remove Credit Hold ค่ะ Create Shipment ค่ะ ระบุ Control Quantity นะคะ จากนั้นกด Remove Hold ค่ะ Confirm Shipment Update in จากนั้นกด Prepare Invoice ค่ะ จากนั้นทำการ Release Invoice นะคะ เมื่อเราบันทึกการตั้งหนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถตรวจสอบรายการค่าคอมมิชชั่นที่ระบบคำนวณให้ได้ที่โมดูล เอ อาร์ นะคะ ในส่วนของ Process และ Calculate Commission ค่ะ จากนั้นนะคะเรากด Process All ค่ะ รายการค่าคอมมิชชั่นนะคะ จะมาอยู่ที่หน้าจอของ Close Commission Period ค่ะ โดยหน้านี้จะรวบรวมค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะคะ ที่ระบบคำนวณให้กับพนักงานขาย เมื่อเราทำการปิด Period นะคะ เราก็เลือกที่จุดสามจุด แล้วก็ Close Period ค่ะ เพียงเท่านี้รายการการคำนวณคอมมิชชั่นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ
คอมเมนต์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และกด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลดีๆใน อี พี ใหม่ๆได้เลยนะครับ